สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights นั่นเองโอเคเนาะก็ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยเว้ยเป็นไข้อยู่ ก็ห่างหายกันเป็นนานแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดแพ็คสักหน่อยเพียงแต่ว่าแพ็คที่เราจะมาเปิดนั้นผมจะเป็นแพ็คที่เอามาทำจิ๊กซอว์นั่นเองจะเป็นใบอะไรนะใบเรียกแบบเลือกได้อ่ะไปดูกันก่อนใบเรียกแบบเลือกได้คืออะไรชึบ มันจะมีกิจกรรมอยู่ใช่ไหมนี่ไงใบเรียกแบบเลือก ซึ่งใบเรียกแบบเลือกเนี่ยมันก็จะใช้ ruby เนาะจากแต่ก่อนมันใช้เท่าไหร่นะ250 ruby แต่ถ้าเป็นแบบเลือกได้จะใช้300 ruby นั่นเอง ซึ่งมันก็จะให้เลือก5ตัวเลือก5ตัวแล้วมันจะสุ่ม 1ใน5ได้แน่นอนโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูจิ๊กซอว์กันก่อนจิ๊กซอว์คอนเทนต์ จิ๊กซอว์ Seven Knights ซึ่งตอนนี้กล้าหาญผม44อยู่เนาะผมได้จิ๊กซอว์มากล้าหาญผมจะ46นั่นเองซึ่งจิ๊กซอว์ตอนนี้ผมก็ จะขาดอะไรวะขาดจินขาดเล ขาดอู้สงชิงเต่า นาจาพีดัมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ปาร์ตคาวนั่นเองแต่รู้สึกปาร์ตคาวมันมีขั้นต่ำ5ดาวมันเลือกไม่ได้มั้ง อ่ะเดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยมีใครมั้งนะ จินเลอู้สงโอเค เอาขอร้านค้าทำไมล่ะร้านค้าใบเลือก อ่ะจัดมาอยู่นี่ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเนาะคลิปนี้เนื่องจากเป็นไข้อยู่เนาะ ที่มีใครมั้งนะ มีจินมีเลนาจาอู้สง นาจา อู้สงอยู่ไหนวะอู้สง ฮิปโปชิงเต่าโอเค อ่ะไปเริ่มแพ็คแรกกันก่อนชึบ ชึบ ตึ๊ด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 ชับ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 3ใบค่าแรงขั้นต่ำ ขวา อ๋อฟองเย็นได้ไปแล้วล่าง ล่างอีวานได้ไปแล้วใบกลางได้อะไรจ๊ะได้จินมา ชึบแล้วก็คัดจินออกเนาะแล้วก็ใส่ตัวอื่นไปแทน อีกตัวหนึ่งอะไรวะเดี๋ยวผมขอดูอีกรอบก่อนผมลืมชึบชึบชึบ มีเล อู้สงชิงเต่าอ๋อพีดัม จัดไปพีดัมพีดัมพีดัม ชึบมีพีดัมนาจา พี่โปชิงเต่าอยู่นี่ไง มีเลแล้วก็อู้สง เมื่อกี้เราได้จินแล้วเนาะอ่ะจัดไปต่อจิ๊กซอว์กันเถอะชึบ แพ็คที่สองว่ามา ตึ๊ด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 ฉับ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 ค่าแรงขั้นต่ำ3ใบอีกแล้ว อ่ะซ้ายล่างชึบ ไม่เรืองแสง นี่ของเบ้งแน่นอนขวา ไม่เรืองแสงโอ้เซอินก็มาแล้วก็ใบกลาง จึ๊บเล่ เปิดซ้ำเลยไหมเปิดซ้ำเลยดีกว่าอย่างเงี้ยชึบ ไม่อยากได้เลแล้วเนอะ ฉับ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 แฟนกระซิบบอกเอาเทสโต้ว่างั้น อ่ะค่าแรงขั้นต่ำอีกแล้ว โอ้อย่าได้เลซ้ำอย่าได้เลซ้ำอย่าได้เลซ้ำใบล่างไม่เรืองแสง อะไรนะลีน่า ใบขวาใบขวาขวาโอ้น็อกอีมูเลเตอร์ก็มาแล้วใบกลาง ไม่เอาเล โจมตีอู้สงหัวแดงๆอู้สงโอเค สุ่มอีกครั้งสุ่มอีกครั้งมันจะได้ใบเดิมมาเปล่าวะ อ่ะลอง ชิบไม่เอาเลไม่เอาอู้สง ปิ้ง สับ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 สี่ใบโอเค ใบล่าง นี่อะไรนี่แม่สไปลาเนียแน่นอนแล้วก็ขวาล่าง นี่จูล่งเหรอ ชึบชึบ ใช่แล้วจูล่งใบขวาบนไม่เรืองแสง นี่จะเป็นเวลิก้าแล้วก็ใบกลาง ไม่เอาอู้สง ไม่เอาอู้สงอีบ้า บอกไม่เอาอู้สง ทำไงดีวะเนี่ย อ่ะไม่เอาอู้สงเลเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เอาอู้สงกะเล น่าจะผีดำ น่าจะผีดำแล้วก็ ชิงเต่า เราเลือกตัวอะไรดีวะเลือกตัวอะไรดี ซันเซเลอร์ลุกไม่เอา ซันเซเลอร์ลุกมีครบแล้วเอาเบนสินะ เราไปทำคลิปเบนเนี่ยว่ะลืมไปเลยเอาเบนเอาเบนเบนแล้วก็เบนแล้วก็ เอาเบนแล้วก็ ใครไม่ครบวะเนี่ย ตึ๊ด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  เอาเบนแล้วก็ลูซี่ดีกว่าลูซี่เอาลูซี่ไปทำ46โอเค เริ่ม ใช่แล้ว นาจาพีดัมชิงเตาส่วนปาร์ตคราวที่ไม่ได้นั้นเดี๋ยวเราไป อะไรนะไปรวมเอา รวมแบบเลือกเนาะชึบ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 ใบบน ลีโอใบขวาชึบ โจ๊กเกอร์แล้วก็ใบกลาง มืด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 ชิงเตาโอเค เหลือใครเหลือนาจากับพีดัม จัดมานาจาพีดัม สับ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 5ใบนาจาพีดัมนาจาพีดัมนาจาพีดัม ได้แถวนี้ก็ยังดีเนี่ยนาจาพีดัมนาจาพีดัมนี่อีวาน ขวาล่างชื่อไม่เรืองแสงนาจาพีดัมโอ้นี่เอเลน เอเลน5ดาวด้วยใบขวา นาจาพีดัมโอ้ยหัวล้นๆไม่มีผมหลวงลีแน่นอนแล้วก็ใบบน นาจาพีดัมนาจาพีดัมนี่น้องยุ้ยของเรา นาจาพีดัม นาจาพีดัมมืดมืด โอ้อู้สงเหรอเอ้ยไม่ใช่มืดมืด นาจานาจา โอเคเหลือพีดัมตัวเดียวเนาะเหลือพีดัมพีดัมพีดัมจะสุ่มหรือจะผสมจะสุ่มหรือจะผสมจะสุ่มหรือจะผสม ขออีกสักครั้งได้ไหม ขออีกสักครั้งจัดไปเดี๋ยวเราค่อยไปรวมดีกว่า พีดำจงมาพีดำจงมาจะได้ผสมคู่เดียวเป็นปาร์ตคราวเนอะ ชิบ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 เหลือพีดำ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  ซ้าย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 ชึบ โอ้นี่หลีจิ้งไปบน เวทเวทเวลิก้า อ่ะเรามาลุ้นกันใบกลางนี่ใบกลางไม่เรืองแสงมันไม่เรืองแสงแล้วแหละใบกลางมันจะเป็นใบเลือกเนาะ โจมตีโจมตีโจมตีบ้าอะไรมืดขนาดนี้ ชิงเต่ามาอีกแล้ว อ่ะสุ่มไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยลืมนับ อ่ะครั้งสุดท้ายแล้วกัน ชึบ สับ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 ไม่ได้รอบนี้เดี๋ยวเราไปรวมกันดีกว่าเนาะสับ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  ซ้าย ชึบโจมตีมาโจมตีมาโจมตีตัวนี้เฮเวนเนีย ใบบน ไม่เลืองแสงใบบนไม่เลืองแสงแต่ โคโค่ใบกลาง โจมตีมาโจมตีมาลูกโจมตีโจมตีเฮ้ยโจมตีนะเราเหลืออะไรนะ โอ้กูลืมเลยเนี่ย ชิบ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 พีดัมโอเคครบแล้ว อ่ะกดออก ชิบ จิ๊กซอครบแล้วเหลือปาร์คคาตัวเดียวปาร์คคาเป็นตัวละครที่เราเลือกไม่ได้เนาะจิ๊กซอ ได้รับแล้วได้รับแล้วได้รับแล้วเหลือแผ่นที่11เหลือปาร์ตคาบัตคาเอารวมเอาดีกว่าไปที่คอนเทนต์รวม ปาร์ตข้าวใส่วัตถุดิบ ใส่อะไรที่เราไม่ใส่ไม่ใช้เซอินไม่ใช้แน่นอนใส่เข้าไป แล้วก็เซอินกับคารินคารินก็ไม่ใช้เพราะคารินกับเซอิน46แล้ว ตกลง มาแล้วจิ๊กซอว์จะได้แล้วจะได้แล้วชึบปาดข้าว
Within my grasp.
จิ๊กซอว์ Seven Knights อะ อ๋อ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 ตกใจคือยังไม่ได้ไปกดรับโอ้แม่งใจหายวบเลยนึกว่าแบบไปกดแล้วมันไม่ได้ เฮ้ยอัพเดนมาด้วย กดรับก่อนกดรับก่อน โอ้นึกว่ากดแล้วมันไม่ได้แม่งใจหายวบเลยเมื่อกี้
Come,
เย
grovel beneath me.
้กล่องกิวก็มาเว้ยกล่องกิวกล่องกิวลิ้นกล่องกิวโอ้กล่องกิวเว้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่ะปัดเข้า โอเคได้จิ๊กซอว์พร้อมได้ลิ้นพร้อมอะไรมันจะคุ้มค่าขนาดนั้นเว้ยกดรับรางวัล นั่นไงพยักเมคา
จงพินาศไปซะ
May delivers good news!
เป็นหลินกับพยักเมคาเว้ยเย็ดเค บทจะมาก็มาง่ายเนาะหลินเนาะ อ่ะ ก็มาถึงช่วง Q&A แล้วแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มคำถาม10คำถามมาตอบกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามที่1กันเลยคำถามที่1 Random ก็คำถามนี้ก็มาจาก Seven Knights Station EP ที่141เปิดแพ็กการันตีมิโฮะตัวที่50มาแน่ๆไม่มีพลาด โอเคมี105คอมเมนต์ใช่ไหมสุ่มมาชึบ กดยังเนี้ยยังไม่กดเหรอชึบ สุ่มมิโฮะ3ตัวครับสุ่มได้มิโฮะ3ตัวครับก็ มิกิเกมเมอร์ทีเฮดก็ยินดีด้วยครับโอ้โหแม่งมึงสุ่มได้มิโฮะตั้ง3ตัวเลยเหรอเนี่ยดวงทำด้วยอะไรวะเนี่ยอ่ะจัดไปคอมเมนต์ที่2ชึบ อ่ะ มันไม่ random ให้เหรอหรือ random ได้ตัวเดิมอ่ะเอาใหม่เอาใหม่คอมเมนต์2ชึบ ดักไซเกมเมอร์ทีวีบอกว่าผมอยากให้พี่ทำ Seven Knights 7K ได้หรือเปล่าครับบอกก่อนว่า Seven Knights 7K นั้นทำแน่นอน 100% เพียงแต่ว่ารอเวลาหน่อยนิดนึงมีเวลาว่างๆจะทำให้เนาะสำหรับ Seven Knights 7K เนาะโอ้แม่ง EP 7 กับ EP 8 ต่างกันเท่าไหร่วะ7เดือน EP 8 กับ EP 9 จะกี่เดือนวะเนี่ย อ่ะจัดไป อ่ะไปคอมเมนต์ที่3ชึบ ดิวซ่า DXD TV พี่บิ๊กไฮมี200ไหมครับมีครับผมแต่ไม่ให้ยืม <laughs> ไปคอมเมนต์ที่4คอมเมนต์ที่4จัดไป มิกุจังมิกุจังบอกว่าบี้เยอะแบบนี้คนบี้น้อยอย่างเรานี่เจ็บปวดมากก็เล่นเรื่อยๆครับผมสะสมบี้ไปเรื่อยๆเนาะฟาร์มเล่นฟาร์มกิจกรรม arena ตี world boss โอกิวหนทางการหาบี้มีเยอะแยะเนาะอ่ะ ขยันขยันฟาร์มเขาล่ะจะได้มีบี้เยอะๆเหมือนกัน ไปคอมเมนต์ที่5ชึบ ดัสโกบอกว่าพี่ครับพี่ลองผสมเค้ก5ดาวกับเจน5ดาวเท่านั้นแหละ อะไรนะ ผมเห็นเขาผสม ครับพี่ไม่ต้องเอาตัวนี้ครับผมพี่ต้องเป็นสูตรนี้ครับผมสูตรผสมตาซุปไก่สกัดได้แน่นอนกูผสมเล่นๆยังได้อะไม่ได้กดอัดคลิปไว้ด้วยเดี๋ยวว่างๆจะผสมให้ดูใหม่เนาะแต่ตอนนี้ดองเบนไว้อยู่เดี๋ยวจะเอาเบนเทนมาผสมให้ดูอ่ะไปคอมเมนต์ที่6ชึบ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย GS JS EHD EHD อ่านว่าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก พบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามียูโรป้า ยูโรป้าคืออะไรวะ โอ้ไป คอมเมนต์ที่7นัดเลมมนีบอกว่ากล้าหาญยัง34อยู่เลยมีตัวหายากมาอีกแล้วมีโฮใช่ไหมถ้าเล่นทีม speed ก็ต้องหามีโฮมาหน่อยเนาะแต่สำหรับทีมถึกแล้วก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะก็ใช้เอลิเซียไปเหมือนเดิมอ่ะ คอมเมนต์ที่8ชึบ อะไรเนี่ยธนภูมิเหรอธนภูมิเทนไทยบอกว่าบินแน่เอาเพลงท่านประยุทธ์จันโอชามาเปิดเดี๋ยวมันจะบินเพราะกูอ่านคอมเมนต์นี่แหละกูว่าเนี่ยไป คอมเมนต์ที่9ชึบ Black Crazy เหรอ Black Crazy Channel คลิปนี้เบนหายลืมเลยว่าคลิปก่อนไม่มีเบนเนาะแล้วคลิปนี้มีหรือเปล่าวะ แม่งคลิปนี้ก็ลืมดูเดี๋ยวเขาไปดูย้อนหลังเนาะ ไปคอมเมนต์สุดท้าย ชึบอ่ะอันนี้อ่านไปแล้วเอาใหม่ ตลกดีบอกว่าว่าแล้วพี่ต้องมาทำคลิป <laughs> ยูทูบเบอร์ไม่ทำคลิปจะให้ทำอะไรวะเนี่ยโอเคครับผมก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ10คอมเมนต์ฮาเฮไม่ใช่10คอมเมนต์ฮาเฮดิ10คอมเมนต์ถามและตอบในท้ายคลิปเนาะ อ่ะ คอมเมนต์ คลิปหน้าจะสุ่มได้ใครก็ลองมาคอมเมนต์ดูกันแล้วกันโอเคและสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรไปคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยถ้าผมมือระว่างผมทำให้แน่นอน 100% และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบายขอตัวไปกินยาแป๊บหนึ่งโอ้เป็นไข้ตัวร้อนขึ้นมาอีกแล้ว เป็นไข้ก็ยังไม่วายแม่งไปตี ROV ต่อ โอ้น้ำมูกไหล